กราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะคะ วันนี้เราก็ให้มันเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือให้ทุกคนวิ่ง 1 นะคะ รูด 2 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยจ้า จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะ อันนี้จะเป็นลาว VIP นะคะ ชุดเจาะให้เป็น 25 24 23 นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 จ้า ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 10 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 1 รูด 5 นะคะ ทำการจับมัดให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 58 57 แล้วก็ 56 วิ่งบนรูดล่างฟันตัวเดียวให้เป็น 5 นะคะ ต่อมาเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ของวันที่ 11 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 รูด 7 นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 70 79 แล้วก็ 78 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 จ้า ต่อมานะคะ ดาวโจนส์ VIP นะคะ เอ้ย ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 11 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 8 รูด 3 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 36 34 35 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาดาวโจนส์ปกติของวันที่ 11 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 รูด 1 นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 19 18 แล้วก็ 17 นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยจ้า จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของแอดบีนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ